เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
เรามาต่อกันที่ข้อ เจ็ดสิบสอง เนาะ โจทย์ถามว่า it can be inferred from the letter that อะไร คำว่า inferred เนี่ยก็คือสรุปเนาะ เขาถามว่ามันสามารถสรุปจากจดหมายนี้ว่าอะไร อ่ะ ข้อแรกเขาบอกว่า injuries in professional football result from improper coaching คำว่า improper เนี่ยก็คือไม่เหมาะสมเนาะ เขาบอกว่าการบาดเจ็บใน professional football เนี่ย เหมือนแบบฟุตบอลที่เขาเล่นกันแบบไม่ใช่เด็กแล้วอะเหมือนแบบวัยวัยปกติที่เขาเล่นแบบในลีกในอะไรเงี้ย ก็คือการบาดเจ็บใน professional football เนี่ย มันเกิดจากการโค้ชที่ไม่เหมาะสม อ่ะ ข้อที่สอง parents believe that any child can play football well ก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเชื่อว่าไม่ว่าเด็กคนนั้นก็ตามเนี่ยสามารถที่จะเล่นฟุตบอลดีได้ อ่ะ แล้วก็ข้อที่สามเขาบอกว่า professional football coaches for children are sympathetic คำว่า sympathetic เนี่ยก็คือน่าเห็นใจเนาะ ก็คือเหมือนแบบโค้ชสำหรับ professional football ที่มาโค้ชให้เด็กเนี่ย มันเป็นเป็นคนที่น่าเห็นใจอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ แล้วก็ข้อที่สี่เนาะ children should not be forced to play football if they are not ready ก็คือเด็กเนี่ยไม่ควรที่จะถูกบังคับ force ก็คือบังคับเนาะ ให้มาเล่นฟุตบอล ถ้าพวกเขาอ่ะยังไม่พร้อม แล้วก็ข้อสุดท้ายเขาบอกว่า the taxi squad was not famous taxi squad เนี่ยตัวสำรองไม่โด่งดัง famous ก็คือเหมือนแบบเป็นที่รู้จักเนาะโด่งดังอะไรอย่างนี้ อ่ะ ข้อไหนที่ควรจะแบบเป็นข้อสรุปจากจดหมายอันนี้ เราก็มาตัดข้อที่ไม่ใช่ก่อนเนาะ อย่างข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า professional football ในจดหมายเนี่ยเขายังไม่ได้เอ่ยเอ่ยถึง professional football เลยเนาะเขาพูดถึงแต่ฟุตบอลสำหรับพวกแบบ young age เพราะฉะนั้นเราจะมา infer ว่าเป็น professional football เนี่ยไม่ได้ ก็ตัดทิ้งเนาะข้อที่สองเขาบอกว่าพ่อแม่เนี่ยเชื่อว่าเด็กๆทุกคนสามารถที่จะเล่นฟุตบอลได้ดี ซึ่งในนี้เขาไม่ได้บอกนะว่าพ่อแม่คิดว่าเล่นได้ดี คือเขาบอกแค่ว่าพ่อแม่ไปบังคับเด็กที่ไม่อยากเล่นน่ะให้มาเล่น แต่ไม่ได้พูดนะว่าเขาเชื่อว่าจะต้องเล่นได้ดี ดังนั้นก็ infer ไม่ได้เนาะ อ่ะข้อที่ สาม เขาบอกว่าโค้ชที่เป็น professional football เนี่ย มาโค้ชให้เด็กแบบน่าเห็นใจ อันนี้เขาไม่ได้บอกเลยนะว่าน่าเห็นใจ เขาแค่บอกว่าโค้ชจะโค้ชให้ไม่ดี เหมือนแบบไปบังคับเด็กให้แบบเล่นให้แบบโดนไปโดนไปโดนฮิตไปโดนชนกันอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ poorly coach about self self uh, protection อะไรอย่างงี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ sympathetic ก็ตัดทิ้ง ก็จะเหลือข้อ สี่ กับข้อ ห้า เนาะ คราวนี้พอเรามาดูข้อที่ ห้า กันก่อน เขาบอกว่า taxi squad ตัวสำรองเนี่ย ไม่โด่งดัง คืออันนี้เนี่ยเขาเขาก็มีพูดเนาะ มันมีคำหนึ่งที่บอกว่า infamous taxi squad เป็นตัวสำรองที่ไม่ดัง แต่ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่แบบเอ่อ main หลักของเรื่องนี้เลยเนาะเขาแค่บอกว่าผู้เขียนเนี่ยเคยเป็น taxi squad ที่ไม่ดัง แต่ว่ามันก็ไม่ได้จะมา infer ได้ว่า taxi squad ทุกคนจะแบบไม่โด่งดังอะไรเงี้ย ไม่เกี่ยวกันเนาะ เมื่อมาเทียบกับข้อที่สี่เขาบอกว่าเด็กๆที่เด็กๆไม่ควรจะถูกบังคับให้มาเล่นฟุตบอลถ้าเขาไม่พร้อม อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อเลยเนาะใน passage นี้อ่ะที่เขาเขียนมาทั้งหมดอ่ะเขาต้องการจะสื่อว่าเอออย่าไปบังคับเด็กให้มาเล่นนะ เพราะฉะนั้นข้อที่สี่เนี่ยเป็นข้อที่ถูกต้องมากกว่าเนาะถูกต้องที่สุดอ่ะเรามาสรุปโจทย์ข้อนี้กัน โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาถามว่าสามารถที่จะสรุปได้ยังไงบ้างจากจดหมายข้อนี้เนาะอ่ะจดหมายเรื่องนี้ เราก็ค่อยๆมาดู choice ทีละข้อเนาะตัดข้อที่มันแบบผิดออกไปก่อน ก็จะมีพวกที่บอกว่า parents believe ว่า any child can play football well ก็เราไม่ได้พูดถึงเลยเนาะใน passage ว่าผู้ปกครองเชื่อว่าเด็กจะเล่นได้ดี เขาแค่แบบบังคับให้ไปเล่นอะไรเงี้ย ข้อแรกก็เหมือนกันเนาะที่บอกว่าพูดถึงเรื่อง professional football แต่ว่าใน passage ไม่ได้พูดถึงเลยเนาะเขาพูดถึงแต่ฟุตบอลสำหรับ young age สำหรับเด็ก แล้วก็ข้อที่ สาม ที่บอกว่าโค้ชจะน่าเห็นใจ ในที่นี้ผู้เขียนเขาบอกว่าโค้ชจะควรจะโค้ชให้ดีกว่านี้เนาะไม่ใช่บอกว่าน่าเห็นใจ แล้วก็อย่างข้อที่ ห้าอย่างเงี้ย taxi squad ไม่โด่งดัง อันนี้มันไม่ใช่แบบ main หลักที่เขาต้องการจะพูดใน passage นี้เลยเนาะ แล้วก็แบบเขาพูดแค่คำเดียวเลยคือ infamous taxi squad อะแล้วก็ไม่สามารถที่จะสรุปได้ด้วยว่า taxi squad ตัวสำรองทุกคนจะไม่ดังอะไรเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นข้อที่ดีที่สุดก็คือข้อที่ สี่ เนาะ บอกว่าเด็กๆอะไม่ควรจะถูกบังคับให้ไปเล่นฟุตบอลถ้าเขายังไม่พร้อม ก็ตอบข้อที่ สี่
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำนู่นทำนี่อยู่ก็ฟังความรู้ไปเพลินๆแบบซึมซับได้นะคะ